สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะนะคะ มาพบกับ nammon ในช่อง YouTube สาวจอย Channel นะคะ เป็นช่องของ nammon เองนะคะ ช่องนี้ชื่อนี้มีที่มายังไงนะคะ บอกก่อนว่าสาวจอย Channel นี่คือ มีที่มาจากที่แม่ชอบเรียก nammon ว่าจอย nammon ก็เลยตั้งชื่อ ช่อง YouTube ว่าสาวจอย Channel นะคะ จริงๆ ช่องนี้ก็มีนานแหละ มีมานานแล้ว แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนติดตามอะไรมากมายนะคะ ก็วันนี้ก็เลยแบบคิดลองทำช่อง YouTube ดู 1 วันของ nammon ทำอะไรบ้างนะคะ กิจกรรม nammon มีอะไรบ้าง อะไรที่ nammon กินบ้าง อะไรที่ nammon ใช้อะไรทุกๆอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับ nammon นะคะ จะอยู่ในช่องนี้ ในช่อง YouTube นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ฝากติดตามช่อง YouTube สาวจอย Channel ด้วยและยังไม่พอนะคะ สาวจอย Channel คือ nammon นี่แหละ จะมา ทำคลิป บ่อยๆนะคะ ลงคลิปบ่อยๆให้เพื่อนๆ โดย nammon จะมีทรงผมทรงนี้เป็นเอกลักษณ์นะคะ ช่องนี้จะเป็นผมทรงนี้นะคะ จะไม่มีทรงอื่นนะบอกก่อนนะคะ เอกลักษณ์ของสาวจอย Channel นะคะ ก็จะเป็นผมทรงนี้เลยนะคะทุกคน ยังไงสาวจอย Channel นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องสาวจอย Channel ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ